แต่ว่าในบางเรื่องเนี่ยเราเอาไปจัดจ้างใช่ไหมคะในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะคะในปีนี้เรายังไม่ได้ปรับตามของภาครัฐใหญ่นะคะใน ข้อนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่เราจะต้องเผยแพร่เนี่ยมีข้อมูลด้วยกันอยู่ สองส่วนนะคะคือO19 นะคะ19แล้วก็20นะคะ19ก็คือเป็นประกาศต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างนะคะแล้วก็20เนี่ยพอประกาศปุ๊บเมื่อทำการจัดซื้อจัดจ้างอะไรไปแล้วเสร็จสิ้นเนี่ยก็ต้องสรุปผลการจัดซื้อจ้างรายเดือนด้วยนะคะให้คุณอภิญญาได้อธิบายว่าเรื่องประกาศต่างๆนี้มีเกณฑ์อย่างไรนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะในส่วนของข้อ O19 นะคะ ประกาศต่างๆเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ ผู้รับผิดชอบในการทำประกาศนี้ก็จะเป็นทางที่ทำการปกครองอำเภอ แล้วก็ส่วนราชการประจำอำเภอทุกหน่วยค่ะ โดยประกาศต่างๆ เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานประจำปี 67 ค่ะ จะต้องดำเนินการตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุ พศ 2560 ค่ะ ได้แก่ ประกาศแผนการจัดซื้อจัดจ้าง ประกาศเชิญชวน ประกาศผลการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นต้นนะคะ แล้วข้อมูลประกาศที่เผยแพร่จะเป็นข้อมูลประกาศในรอบ 6 เดือนแรกของปีงบประมาณ 67 ก็คือตั้งแต่ตุลา 66 ถึง มีนา 67 ค่ะ ส่วนระดับคะแนนเราจะแบ่งเป็น 2 ระดับก็คือระดับ 100 คะแนนจะเปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบแล้วก็ทุกส่วนราชการที่กำหนดค่ะ 0 คะแนนก็คือไม่เปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วนแล้วก็ไม่ครบทุกส่วนราชการค่ะ
โอเคค่ะสำหรับข้อนี้เนี่ยสิ่งที่ เป็นข้อสังเกตนะคะนั่นก็คือในส่วนแรกเลยนะคะ ประกาศเนี่ยนะคะจะต้องเป็นข้อมูลที่เผยแพร่อยู่ในรอบ6เดือนแรกของปีงบประมาณ67นะคะ ในบางอำเภอ เอาประกาศของเดือน สิงหา66บ้างกันยา66บ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนนี้ไม่ได้คะแนนนะคะต้องเป็นปีงบประมาณ
จะไม่ได้คะแนน
ปี67นะคะนี่เป็นจุดที่1นะคะจุดที่1ที่เราจะดู แล้วก็ ข้อนี้ค่ะปปช.เน้นย้ำสม่ำเสมอเลยเนาะเน้นย้ำมาโดยตลอดว่าได้โปรดกรุณาใช้ ตัวอำเภอ .com เนี่ยนะคะให้เป็นประโยชน์ค่ะให้เป็นประโยชน์สำหรับการเผยแพร่ข้อมูลในส่วนนี้นะคะเพราะเราต้องเผยแพร่ข้อมูลเรื่องของประกาศต่างๆในการจัดซื้อจัดจ้างนี่อย่างสม่ำเสมอ นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันคืออะไรคะคือข้อมูลที่เมื่อมีการจัดซื้อจัดจ้างเราก็ต้องมาเผยแพร่เราต้องคิดซะว่าอำเภอ .com อันนี้เป็นอะไรคะเป็นเว็บไซต์ถูกไหม นะคะต้องพยายามทำเป็นรูทีนนะคะ ให้อย่างสม่ำเสมอด้วยเพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยเวลาที่เราได้มอบนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็ขอให้เขาได้มีการเผยแพร่นะคะประกาศต่างๆเนี่ยนะคะตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ 67นะคะหากถ้ามีการจัดซื้อจัดจ้างนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นะเพราะว่าเราดูในหลายๆอำเภอ สมมุติไปกำแพงเพชรบ้าง ขานุวรรักษ์บุรีเนาะขานุวรรักษ์บุรีอยู่ไหมคะ ขานุวรรักษ์บุรี แอบดูว่าในแต่ละอำเภอมีสไตล์แบบไหนนะคะสไตล์ การเผยแพร่ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้จะเป็น เรื่องของประกาศต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างค่ะเราดูทาง chat box นิดนึงได้ไหมคะขานุวรรักษ์บุรีอยู่ไหม อยู่ไหมคะ เนี่ยค่ะเราก็จะพบว่า ไม่มีข้อมูลเนาะถ้าปรากฏแบบนี้คือไม่มีข้อมูลเนาะ นะคะอันนี้คือประกาศต่างๆอยู่ไหม ทางทีมงานทางน้องๆไม่ได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำเป็นรูทีนเลยเรามาอัปโหลดก็ต่อเมื่อ ใกล้จะ สิ้นสุดนะคะ การประเมิน ITA ของอำเภอเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยเริ่มไม่เข้าคอนเซ็ปต์ละคอนเซ็ปต์ของ Open Data คือต้องเผยแพร่นะคะเผยแพร่ในตลอดระยะเวลาของที่เราปฏิบัติราชการ ใน ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ต้นปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะนี้อาจารย์ให้ข้อสังเกตนะคะ ทำเป็นรูทีนเนาะอย่างที่ผ่านมาท้องถิ่น 6,000 7,000 กว่าแห่งเนี่ยในช่วงประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังไม่คุ้นชินกับการเผยแพร่แต่ว่าณวันนี้นั่นก็คือ ทำไมเอ่ยปรับไปเป็นรูทีนแล้วนะคะเมื่อมีการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็จะมีการเผยแพร่ทุกครั้งนะคะ นี่เป็นข้อสังเกตในส่วนที่2กับส่วนที่3นี่คือพบแบบนี้ค่ะ แบบนี้แล้วก็ ส่วนที่1เลยคือ ในบางส่วนเนี่ยนะคะจะเป็น อาจารย์ยกตัวอย่างของมันจะมี2ส่วนนะคะคือมีลายเซ็นนะแต่ว่าวันที่ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ นะคะไม่แน่ใจว่าท่านประกาศไปเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ แล้วก็ในบางทีท่านก็เอาข้อมูลอันนี้มา เผยแพร่ในปี67ด้วยนะคะ แล้วก็ กรณีในการเผยแพร่เนี่ยจะต้องอยู่ในปีงบประมาณ67นะคะ อย่างเช่นอันนี้28กันยาถือเป็น67ไหมคะ
ไม่ค่ะเป็น66
เป็น66นะคะ ขอให้ท่านดูด้วยเพราะฉะนั้นท่านไปดูเลยว่าประกาศต่างๆของท่านเป็นอย่างไรนะคะอาจารย์ขออนุญาตดูตรงนี้หน่อยดีกว่าไปที่แชทนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราพบว่าข้อเมื่อสักครู่นี้ค่ะประกาศต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ท่านกระดานขาวแบบนี้ไหมคะได้เผยแพร่ข้อมูลการ จัดซื้อจัดจ้างไหมคะประกาศจัดซื้อจัดจ้างไหมคะเผยแพร่กด1ไม่ได้ทำกด2 ขอดูสิคะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ มาที่แชทนิดนึงทำกดหนึ่งดีมากเลยค่ะต้องทำต่อเนื่องนะ นักเรียนมี2ด้วยนะคะมี2โขงเจียมมี2ไม่เป็นไรเดี๋ยวนักเรียนไปเพิ่มนะคะข้อมูลนะคะ พยายามอย่ากระดานขาวนะคะพยายามใช้ข้อมูล